เดี๋ยววันนี้จะเข้ามาในตลาดขายของเก่านะครับ ของมือสองนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่ามีอะไรมั่งนะครับผม ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ บอกทุกคลิปนะครับผมมา ดูครับ ที่นี่ก็จะเหมือนพวกตลาดคลองถมนะครับผมนี่จะมีพวกผ้าเก่าๆนะครับ ฮะ เดี๋ยวผมจะมาเลือกครับ อันนี้จะถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ครับตามนี้เลยนะครับผมนี่พวกล้อมอไซค์นะครับผมอะไร นี่หนังสือเก่าๆนะครับ ดูครับรองเท้าก็มีนะครับ นี่ครับพวกโมเดลของเล่นนะครับผม นี่ครับพวกกางเกงครับผมนี่ลอกวันนี้มีลอกด้วย ดูครับ นี่ครับพวกเครื่องสุขภัณฑ์ก็มีนะครับผมนี่กรลูกบิดฝักบัวนะครับผมก๊อกน้ำนะครับถูกๆครับ200ที่อื่นแพงกว่านี้นะครับผม นี่ดูครับ ดูครับผมเลือกกันได้นะครับ ดูครับ ดูครับผมโน้ตบุ๊กครับผมโน้ตบุ๊ก นี่พระเครื่องครับเดี๋ยวจะมาลื้อดูนะครับ นี่พวกป้ายงานไม้นะครับดู อุปกรณ์ช่างก็มีนะครับ ดูครับ นี่พวกของเล่นเกมนะครับผมพวกเครื่อง Family เก่าๆนะครับผมเกมบอย ดูครับผม คนเยอะครับคนเยอะตลอดนะครับผมที่นี่ มีหมูพระ นี่ครับพวกวิทยุเก่าๆครับผมดูไมโครเวฟพัดลม มีร้านของเล่นด้วยนะครับผมตุ๊กตานะครับผม ครับ ครับนี่ยางรถยนต์ก็มีนะครับผม ดูครับโชคเชิร์ก นี่ครับผมมีพระเครื่องนะครับผมมาหาอย่างเงี้ยแหละครับได้ของดีครับผม นี่ครับผมแว่นตาเก่าๆครับ มีถังแก๊สด้วยนะครับผมวันนี้ นี่ครับพวกสมาร์ททีวีนะครับผมดูราคาเองนะครับผมสมาร์ททีวี ดูครับ นี่ครับมีงานสแตนเลสนะครับโต๊ะดูครับงานใหญ่ๆนะครับโต๊ะสแตนเลส ครับนี่ครับอันนี้จะเป็นพวกงานไม้ครับกันเก้าอี้ งานใหญ่ๆครับพวกเตียงก็มีนะครับผมครับผู้ที่ นี่เตียงครับ เตียง2ชั้นนะครับผมดูครับโต๊ะ นี่ครับวางกันอย่างเงี้ยแหละครับผมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมดูเอาครับ ครับอันนี้จะเป็นพวกงานไม้นะครับดูครับ นี่ครับโต๊ะหมู่บูชานะครับผม งานไม้ครับผมเก้าอี้โต๊ะตู้ นี่พวกอะไหล่มอไซค์ครับผม นี่ครับนาฬิกานะครับผมดูครับของเล่น นี่พระเครื่องครับผมเดี๋ยวค่อยมาส่ง นี่ครับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับดูเอาครับคนบึม นี่เป็นงานเก่าๆนะครับผมนี่พวกโทรศัพท์นะครับเก่าๆดูครับ ของเล่น ครับต่อครับ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผมดูครับ นี่ครับพระเครื่อง
แจ๋วผมก็ถาม
ครับอันนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นนะครับเพียบเลยนะครับ นี่ครับมีคนละครึ่งด้วยนะครับผมร้านขายของเก่า <laughs> นี่ครับผม ปู่ฤาษีพระบูชานะครับผม นี่ครับจะวางกันอย่างเงี้ยครับนี่ดูครับคนเยอะครับ นี่งานเก่าๆ ดูครับไม้กอล์ฟ นี่ดูครับ นี่พวกเทปซีดีครับ นี่ครับอุปกรณ์ช่าง นี่ครับพวกนาฬิกาเก่าๆครับ นี่พวกถังแก๊สมาอีกแล้ว อันนี้จะเป็นพวกพระบูชาครับผมมาเดี๋ยวมาลื้อดูครับผมติจูเอียะก็มี ไปครับ ครับพวกเสื้อผ้าก็มีนะครับผมตัวละ20 <laughs> ดูครับมาเลยครับพวกเสื้อผ้า <laughs> ดงเสื้อผ้าครับวันนี้ นี่ครับมาเลือกกันดงเสื้อผ้ากระเป๋า นี่ครับเสื้อผ้าบานเลยวันนี้ นี่ครับพวกงานเก่าๆอันนี้มีราคานะครับพวกของเก่าๆอย่างนี้แต่ผมดูไม่เป็นนะครับผม เนี่ยใครดูเป็นนี่ท่วมเลยนะครับ นี่ครับผมได้เหรียญมังกรคู่ครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านมานะครับผมอันนี้ได้มา2ใบแดงนะครับผมเล่นหากันเป็นพันนะครับโอ้โหวันนี้เดือนนี้นี่ท่วมแล้วนะครับ ไปดีกว่าครับผมกลับแล้วครับผมไปแล้วจ้า